วันนี้ขวัญจะพาไปถ้ำนาคาที่จังหวัดบึงกาฬบอกทุกคนว่าก่อนจะขึ้นถ้ำเนี่ยให้เติมพลังกันไปก่อนแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าสบายๆหมวกเตรียมถุงมือแล้วก็เตรียมเสื้อกันUVมาด้วยนะ
อยาก แนะนำเตรียม
จากนั้นก็ไปหาพี่ไกด์นำทางคน
ทุก
walk in เข้ามาได้นะก่อนขึ้นถ้ำแนะนำให้ยืดเส้นยืดสายกันด้วย
และ ตอนนี้เป็นเวลา 7:30เจอกันระหว่างทาง
ระหว่างทางขึ้นเนี่ยขวัญไม่ได้ถ่ายอะไรไว้เยอะมากทางมันชันก็เลยต้องโฟกัสที่ทางเดินนิดนึงคือที่พักจุดแรกของเราเดินมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรก็เอาเรื่องอยู่นะอยากบอกทุกคนว่าเวลามาถ้ำนาคาสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยยาดมพัดลมถุงมือเสื้อกันแดดและอีกอย่างคือน้ำแล้วเราก็มาถึงจุดชมวิวในเวลาประมาณ9โมงโชคดีวันที่เรามาไม่มีแดดแล้วก็ลมพัดแรงด้วยมาอีกนิดมาต่อคิวเข้าถ้ำเพื่อขอพรอยากขอเรื่องอะไรอยากสมหวังอะไรก็ขอพรได้เลยก็จะมีจุดถ่ายรูปต่างๆในถ้ำที่ว้าวในการมาครั้งนี้ก็คือคุณตาอายุ
เพราะว่า อันนี้ เดิน แต่ คือยา และ และ โชค เลย ขึ้น ใคร แล้ว สิ่ง เจอ
81 แล้วขึ้นมาถึงถ้ำพร้อมๆกับเราด้วยยอดมาก
ปี สุด
พอขอพรเสร็จก็ขึ้นไปไหว้ตามจุดต่างๆ คือด้านบนอ่ะเขามีให้กราบไหว้เยอะมากขวัญจำชื่อไม่ได้อ่ะแต่ว่าไหนๆก็ไปแล้วต้องไปให้สุดขึ้นมาแล้วก็ต้องไปให้ครบทุกจุด
คือ
จุดนี้ก็ยังมีวิวให้ชมด้วยนะ คือสูงมากทางลงก็จะมีถ้ำหลวงปู่วังถ้ำนี้เราจะมาเปิดทรัพย์กันแนะนำให้พกกระเป๋าตังค์แล้วก็พกแบงค์พันมาด้วยได้ทำพิธีเปิดทรัพย์กันจากตอนลง
แล้ว ทำ แน่น จะ นี่
feel มิสแกรนด์เวอร์ใกล้ถึงแล้วก็จะลันลานิดนึงขาขึ้นและลงใช้เวลาไปประมาณ4ชั่วโมง55นาทีและระยะทางคือรวมทั้งหมด7กิโลสิ่งที่ขอเป็นจริงขวัญจะกลับมาอีกนะทุกคน
รวม ที ถ้า